คุณผู้ชมคุยข่าวชวนชิมบายน้องโอยดาสุดสวยวันนี้ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ชมกันให้ดีๆว่าเขาจะพาไปชิมอะไรเพราะว่านี่ครับเรามีนี่มาแจกกันอะไรนั้นเดี๋ยวเราบอก
อ๋อ อะไรอ่ะ มีหนี้มาแจกเหรอ
ไม่ใช่มีนี่ <laughs> มีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมกันเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมโดยคุณโอยดาสุดสวยของเราไปชมกันครับ
เออ ไปชมดีๆนะคะห้ามลุกไปไหนเลยมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงชวนชิม by โอยดาวันนี้นะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาชิม RA-MEN แสนอร่อยนะคะซึ่งวันนี้เฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงวันนี้
โอ้โหสุดยอด
ก็พาโอมาชิมที่นี่แล้วก็บอกว่าที่นี่เขาอร่อยจริงๆเป็นสูตรเฉพาะชื่อร้านว่าอะไรคะอ่ะเดี๋ยวก่อนแนะนำเลยว่านี่โอลากผู้ประกาศจากช่องมาด้วยค่ะน้องติ๊บสันติมาค่ะ
อ่ะ โอ้โห ผู้ประกาศช่องห้านี่สวยทุกคนเลยนะน้องโอ๋นะโอ้โหวันนี้มาที่ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Bankara Ramen
ค่ะ
และวันนี้ผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมถ้าได้ชม RA-MEN ร้านนี้แล้วไม่มากินที่นี่นะเฮียตีตายเลยเพราะว่าร้านนี้เป็นต้นตำรับของ
ค่ะ
RA-MEN มีกว่า 60 สาขาในญี่ปุ่นนะครับและสาขานี้เป็นสาขาแรกที่เป็นแฟรนไชส์จากญี่ปุ่นวัตถุดิบทุกอย่างโอ้
ค่ะ เขาตรงมาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นนะคะน้ำซุปทุกอย่างเลยยกเว้นเนื้อหมู
ยังใช้ โอ้ ใช่ คุณนี้ซึเฮเมนหรือบะหมี่เย็นนี่แหละครับ
ค่ะ อันนี้คือหมูตุ๋นนะ
ใช่นี่เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
ใส่งาหน่อย
โอ้โหเราไปกินที่อื่นเนี่ยนะบะหมี่เย็นนะโอ้มันก็เป็นจานแบบเล็กๆเบบี้ดอนดูที่นี่น้ำจิ้ม
นี่หน้าตาดูแล้วแบบนะ
ดูน้ำจิ้มเขาเดี๋ยวให้มาชามขนาดเนี้ย
ใช่
เอ๊ะแล้วเราจะกินกันยังไงอะเนี่ยเฮียกินคนเดียวมันก็ดูน่าเกลีย้ด
โอ ย
น้องโอ๋โอ้
โอ้
ยดูสิมันน่ากินขนาดไหน
อ้ำ
อือหือ
ติ๊บจ้า
เราคงต้องสั่งใหม่แล้วล่ะค่ะ
เส้นเหนียวมาก เฮ้ยที่สำคัญ มาที่นี่นอกจากเส้นจะเหนียวแล้วนะโอ้นี่ หมูสามชั้นของที่นี่ กินคู่กับหมูสามชั้นที่นี่ โอ้ดู ท่านผู้ชม อร่อย
ได้ข่าวว่าหมูสามชั้นที่นี่
สุดยอด
ค่ะและเมนูที่โอจะแนะนำนะคะเมนูนี้ถ้าไม่สั่งถึงโอแนะนำนะคะถ้าไม่สั่งเฮียตีตายค่ะเมนูนี้มีชื่อว่าคาระเนกิบังคาระนะ
ถูกต้อง โอ้โห
แปลว่าอะไรคะ
คาระเนกินี่แปลว่านี่ค่ะ พริกนะคะพริก
ครับผม
เครื่องพริกแกงนะคะพริกขั่วพริกเจียวพริกหอมเนี่ยกับต้นหอมนี
ราชัยมาเซ
น่ากินจริงๆเลย
่ น่ากินไหมคะนี่เขาก็จะมีกับหน่อไม้นะคะแล้วก็มีชาชูนี่ชุ่มๆแบบนี้
โอ้โห
พร้อมด้วยเส้นเหลืองๆแบบนี้นี่โอ้โห
น่ากิน
ม
ชามใหญ่
มาก
าก
มากนะน้องติ๊บนะ
นี่แต่ที่สำคัญนะคะเวลาจะทานนี่
ค่ะ
ทำยังไงทำยังไง
อันนี้เลยค่ะ เป็นที่บดกระเทียม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องเป็นร้าน RA-MEN แบบแท้ๆเลยนะคะเขาถึงจะมี
แบบญี่ปุ่นเลย
แท้
ใช่ เพราะเวลาเราไปทานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีให้ เราก็ใส่กระเทียมบีบเข้าไปอย่างนี้ป๊าบ
แล้วก็บีบ
แล้วก็บีบปุ๊
อ่า
บนี่ ให้มีกลิ่นของกระเทียมนิดนึงลงไปอย่างนี้
โอ้โห
อ๋อแล้วก็จะเป็นฝอยๆลงมา
กระเทียมลงมาแล้ว
ใช่ นี่เราก็ขูดลงนิดนึงปึ๊บปึ๊บ
โอ้
ค่ะ หลังจากใส่กระเทียมไปแล้วนะ เราก็กินใส่ขิงอีกนิดนึงนี่เป็นเครื่องเคียงนะพอ
โอ้โห ครบรสครบรส
ใช่ว่าแล้วชิมกันเลยดีกว่า
เอาเลยครับผมร่อมานานแล้ว
นี ใช
ลอง่
<laughs> โอ้โหดูหน้าตาเป็นไงน้องติ๊บ
ไหนชิมน้ำซุปก่อน
การกินที่ดีเขาบอกว่าให้เรากินน้ำซุปกันก่อน
อร่อยมากค่ะ
โอ้โหเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นมาก
น้ำซุปอร่อย
สุดยอด
อร่อยมาก
เยี่ยมมาก
ใช่
โอ้โห
โอ้โหน่าทานมาก
ทงคัตสึชาชู
ๆ
น้องติ๊บเอาเลยน้องติ๊บ
ไหนลองชิมน้ำก่อนเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยอร่อย มีของหวาน
เดี๋ยวกินอะไรกันน่ะ
เป็นของหวานของที่นี่
เอ้า
ใช่
ของหวานที่นี่มีอะไรอร่อยเหรอ
เริ่มจากอย่างแรกกันเลยนะ อันนี้นะคะ มีชื่อว่าแอลมอนด์เจลลี่หรือเป็นเต้าหวยแบบเขาเรียกอะไรนะ บ้านเราเรียกเต้าหวยนะอันนี้เป็นสูตรญี่ปุ่นใช่
ญี่ปุ่นเหรอสไตล์ญี่ปุ่น น่าสนใจฮะแล้วนี่ล่ะ
ค่ะ ส่วนอันนี้
แบบนี้ด้วย
นี่ล่ะ ติ๊บนี่เขาเรียกอะไร
อันนี้จะเป็นไอศครีมชาเขียวนะคะราดด้วยซอสที่เป็นถั่วแดงตกแต่งด้วยมัชเมลโล่ที่เป็นสูตรพิเศษของที่นี่ด้วย
โอ้โห โอ้โหมาแล้วว่าแล้วกินกันเลยดีกว่าครับ
ชิมชิม นี่
โอ้โห
เป็นยังไงคะ อันนี้ เต้าหวยสไตล์ญี่ปุ่น
โอ้โหมันอร่อยของไทยเยอะเลยอ่ะ
มีกลิ่นไหม
มีกลิ่นของผลอัลมอนด์อยู่ข้างในด้วย
ใช่
น่าสนใจมาที่นี่ก็ต้องสั่งอันนี้แหละของหวานเนี่ยเด็ดสลติจริงๆเลย
นะ
อันนี้ ชาเขียว
น่ากินเห็น